สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 17 กันยายน 2565 ค่ะ ลักษณะอากาศวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะคะ จากแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะคะ ก็ร่องมรสุมนะคะพัดผ่านอยู่บริเวณ ภาคเหนือตอนบนนะคะ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ยังคงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยค่ะ ส่วนภาพดาวเทียมนะคะ เวลา 8:50 น.นะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มเมฆนะคะหนาแน่นอยู่ทางบริเวณภาคใต้ค่ะ สำหรับเรดาร์ชุมพรนะคะ เวลา 8:45 น.นะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะคะ อยู่ทางฝั่งของ ทะเลอันดามันในส่วนของฝั่งประเทศเมียนมาค่ะ แล้วก็มีในส่วนของจังหวัด ใกล้ๆกับฝั่งของจังหวัดระนองนิดนึงนะคะ สำหรับเรดาร์สทิงพระนะคะ เวลา 8:45 น.นะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะ อยู่ทางฝั่งของทะเลอันดามัน แล้วก็ทางฝั่งของจังหวัดสตูลด้วยค่ะ ส่วนการรายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะ วัดได้ที่ 35.5 องศาเซลเซียสค่ะ ที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ วันนี้วัดได้ที่ 21.1 องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลาค่ะ ส่วนปริมาณฝน 24 ชั่วโมงนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าของเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้นะคะ ก็มีฝนเล็กน้อยนะคะ ถึงปานกลางค่ะ แล้วก็มีฝนวัดฝนสูงสุดได้นะคะ 17.5 มิลลิเมตร ที่อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้นะคะ ก็คงยังมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่นะคะ ส่วนมากแล้วจะเกิดในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำนะคะ ในส่วนของรายจังหวัดนะคะ ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ จนถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 30 ของพื้นที่ค่ะสำหรับจังหวัดพัทลุงนะคะ จนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ อยู่ในช่วง 23-25 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ อยู่ในช่วง 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ห่างฝั่งออกไปค่ะ ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ สำหรับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะก็ลมนะคะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะความเร็วลมอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะห่างฝั่งออกไปนะคะทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรได้ค่ะสำหรับชาวเรือชาวประมงนะคะก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะ ส่วนการคาดหมายสภาวะอากาศนะคะในช่วง 7 วันข้างหน้านะคะในช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 23 กันยายน 2565 นะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตอนบนนะคะในช่วงวันที่ 17 จนถึงวันที่ 22 นะคะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะในช่วงวันที่ 17 จนถึงวันที่ 23 นะคะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน